วิ่งมา
ไม่เป็นไรไม่ต้องรับกูไอ้กล้วยเดี๋ยวนะ
ไฟนอนนะเขาไฟนอนนะ
โอ้โหพี่เดียว
เปลี่ยนปืนก่อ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 น
เฮ้ยเขาเอาศพเพื่อนมาถอยมานะมึงไปกู้ลงไปกู้ ลงไปกู้เพื่อน
กูชนรถรถไปเข้าวงให้อยู่
กูจะโดนซ้ำฟรีไว้กล้วยกลับมากด
เยอะมากเลยลงเลยลงเลย
เขาชุบเขาชุบเขาชุบถือศพไปหน่อยถือศพไปหน่อย
ไปกลาง
เร็วเร็วเร็วถือศพ
ไปน้องใส่เลยใส่เลย
ถือศพเป็นปืน
แก้ด้วยแก้ด้วย
ตายเยอะตายเยอะถือศพถือใครใครได้มาเป็นปืนใครได้มาเป็นปืน
เดิ
นกินเลยเดินกิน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 
บ้านเราฝั่งธนาคารได้ตบเอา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 ไปธนาคาร
ฮัลโหลพยายามพยายามไฟไฟกลางไฟพยายามเปลี่ยนมีดหน่อยแล้วเขาจับปืนในไฟเยอะมาก
พี่พี่เซตหนึ่งเซตหนึ่งลงเลยเซตรั้วมึงก็ลงไปเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
แล้วตีน้อย
โดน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 หาง
ตาย เอาไอ้กิ่งดิ
ส่งมาฝั่งธนาคารฝั่งกู เพื่อนมึงทำอะไรกันจะยิงเยอะหน่อย เยอะหน่อยยังส่งมาอีก
ไปเลยเพื่อนหน่อยไปเลยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนตาย
ส่งมาอีกกระจายพี่หน่อยกระจายพี่ตรงนี้ กูบอกแล้วกูไม่มีเฮียมันไม่แจก
กูโดนซ้ำกูโดนซ้ำกูชาโคชาโค
อีพีหน่อย
โอ้โหเพื่อนตีกูพ่อ แหลกที่ผาย
ซ้ำโดนซ้ำโดนซ้ำ
ตายกลางไฟเต็มเลยพี่เขาตายกลางไฟ
กระตุกจังวะ
เขาตายกลางไฟเต็มเลยพี่
ไปกลางไฟ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้เจ๊ขอปืนเพิ่มฝั่งธนาคาร
ถอยอย่าถอยอย่าถอย
พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่พี่ได้อยู่เพื่อนเดียว
พี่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 
ดันขึ้นมาดันขึ้นมาอย่าถอยอย่าถอยอย่าถอย
ใครเล่นปืนบนรถชนอย่างเดียวใครเล่นปืนบนรถชนอย่างเดียวทุกคน
ขึ้นมาดันขึ้นมาใครอยู่บ้านเลยดันขึ้นมาอย่าถอยอย่าถอยเอาถอย ถ้าถอยเลยเอาถอยเลย
ก่อนดึงเพื่อนก่อนเออใครอ่ะ
ดีไม่ต้องรีเพื่อนเชลดีเล่นไปเลยไม่ต้องรีเชลดีเล่นไปเลยไม่ต้องรีเชลดีเล่นเลยไม่ต้องรี
ขอยิงพี่ธนาคาร
เชลดีเล่นเลยไม่ต้องรีเชลดีเล่น เชลดีอย่ารีเชลดีอย่ารีเล่นเลยเชลดีอย่ารีเพื่อนมึงเล่นเลย เชลดีมึงอย่ารีมึงเล่นเลย
ใครมาตัวจีจับ
รู้ไปอย่าถอยอย่าถอย
ดีมากดีมากดีมากจับปืนหน่อยเพื่อน
ไปไปกลางอย่างขึ้นไปกลางอย่าง
ศพปืนอยู่
นิโอมาทำกูฟรี
โดนซ้ำกูโดนซ้ำเพื่อนปัดปัดนาโนเฟสสองมาเพื่อน
น้องเว็บตายน้องเว็บตาย
พี่โฮปพี่โฮปผมชุบแล้วนะ
ต่อยมึงจะเอามีดตำทำไมน้อง
กดกดกดพี่หมูให้แล้วเห็นไหมซ้ำไอ้กล้วยอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อน
ถือศพเป็นปืน
เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อน
ถือศพถือศพถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนหน่อย เปลี่ยนปืนหน่อย เปลี่ยนปืน
แม่งชิบหาย
อ่ะไม้ทำ ทำทำทำ
มันเยอะจังวะ
เอาเพื่อน
โคตรแหลก เอออยากแหลกเลยว่ะ
ถือศพลดระยะอย่าเล่นเยอะ
ตีทีกระชากทีตีทีกระชากที
อย่าเล่นตัวเดียวกันอย่าเล่นตัวเดียวกันเพื่อนอย่าเล่นตัวเดียวกัน
อย่าถอยไปฝั่งธนาคารเยอะเอาเอามีดไปเล่นตรงกลางหน่อย
อย่าเล่นตัวเดียวกันอย่าเล่นตัวเดียวกันอย่าเล่นตัวเดียวกันถือปืนหน่อยถือปืนหน่อยเพื่อนถือปืนหน่อย
ถือปืนหน่อยไม่ต้องรีเพื่อน สวยสวยเฮลดีเล่นเลยไม่ต้องรีเพื่อน
กลับไปบ้านมา
ตายตายอุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
จุบเพื่อนดีที่บ้านเอฟเพื่อน
แม่งเยอะจังวะ
ยิงฟรีกูยิงฟรี
เค โอ ดีไม่ต้องรี
มันเยอะมันเยอะ
ไม่ต้องรี
มันเยอะมันเยอะ
เค โอ ดีไม่ต้องรี เค โอ ดีไม่ต้องรีคือแล้วไหวไหวไหวเคดี เค โอ ดีไหวไม่ต้องชุบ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 
ยิงฟรีเหรอโจนัส
เค โอ ดีอาลี เค โอ ดีอาลี
ยิงฟรีเหรอโจนัส ยิงฟรีเหรอจ๊ะ
ไม่เป็นไรยิงกลับ
อย่าลดปืนอย่าลดปืนถือปืนอีก อย่าลดปืนอย่าลดปืนดันขึ้นมา ไม่ถอยเพื่อนไม่ถอยไม่ถอยไม่ถอยเพื่อน
ไปนอก
ไม่ถอยเพื่อนไม่ถอย
ถอยถอยถอยไม่ไหวไม่ไหวทีมเอ็กไม่ไหวถอย
ไปเล่นยังไงวะแหลกชิบหาย โอ้แม่งแหลกชิบหายเลย
เฮ้ย
โอ้มันได้ไอ้นี่อีกแล้วไม่เนี่ยมันเอากูไปอีกแล้วโอ้ย
ไปกลับ กลับมากลืนกลางไฟกลับมากลืนกลางไฟ
ข้าง ข้างหน้าต้องดึง ข้างหน้าต้องดึงให้เพื่อนอ่ะ พอข้างหลังเกิน ไม่สวยดึงได้อยู่
ปืนอย่าลดปืนอย่าลดปืน
เฮ้ยปืนปืนมันยิงฝั่งเสาแดงปืนอยู่ฝั่งเสาแดง
ข้างหน้าต้องดึงให้เพื่อนอ่ะ
อะไรมึงวะ
ดึงให้นานที่สุด
เกียร์รั่วกูคืนแล้ว
ถือศพถึงระยะถือศพถึงระยะถือศพยาถือศพถือศพถึงระยะออกมา
ไม่ถือปืนหมดเลยว่ะ
จับปืนมันได้ไหมมันโดนแล้วปืนจับปืนเลย
พี่บอลซ้ำนี่พี่บอล
เออมันต้องดันมาว่ะ เราอยู่ข้างหลังกันเยอะเกินเว้ย
โอเคโอเคโอเค
ปิดปิดช้าเฮ้ยแต่ไหวอยู่นะสีส้มเยอะอยู่ต้องรีบไปเรื่อย
ไปเพื่อนตาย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 
ๆเขาถือปืน
เพื่อนตายเพื่อนตาย
เขาถือปืนกันเยอะมาก สวยๆได้รีอยู่เออรีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆรีไปเรื่อยๆได้อยู่ต้องรีอ่ะ ไม่ชอบเอาศพกูมาไก่เว้ย สวยสวยป้าป้าเออ
โอเค
เอาสูงไว้ กูอีกแล้ว ไฟกลางสีดำโคตรเยอะ โจ๊กพี่โจ๊ก ใครก็ได้ใครก็ได้ช่วยกูหน่อย เฮ้ยพี่เดียว เออ สูสีจัดไฟนี้ มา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  ขอรัวเลยขอรัวเลยขอรัวเลยตรงเนี้ยขอรัวเลย ไม่น่าได้ว่ะปืนเยอะว่ะ
ตะลุ
ยูป้าเปลี่ยนมีดได้ป่ะยูป้า
ทิ้งตรงกลางไปบ้านเขาทิ้งตรงกลางไปบ้านเขาเลย
ว่าไงนะ
เอาจานไปตัวใจนะ ทะลุมาทะลุมาทะลุ
เล่นแค่หัวตอนนี้มันเล่นรันเวย์ดิเพื่อนมันเล่นรันเวย์เพื่อนมันเล่นรันเวย์
เฮ้ยไปเอาศพหน่อยไปเอาศพหน่อย
มาบ้านเขาทะลุมาบ้านเขาทะลุมาให้หมดเลยทิ้งเลยทิ้งเลยตรงกลางอะทิ้งเลย
วิ่งถือศพไปธนาคารดึงศพไปทางธนาคารดึงศพไปทางธนาคาร ดึงศพไปทางธนาคารได้นะบอกเพื่อน
เฮ้ยดึงศพไปธนาคารดึงศพไปธนาคารถือศพเปลี่ยนปืนถือศพเปลี่ยนปืน ถือศพเปลี่ยนปืน
ตายไปน่ะ
ดึงเพื่อนกลางไฟดึงเพื่อน
มันจะโดนไปเดียว
ทะลุมาทะลุมา
กลางตรงกลางเพื่อนตายเยอะตรงกลางเพื่อนตายเยอะ
พี่ฮาร์ปโดนพี่ฮาร์ปโดน
ทะลุมาทะลุมาพี่ชิบะใช้เลย
ตรงตรงมึงเยอะเกิน
ไม่ได้ทะลุออกขวาไม่ได้
ดีหาเพื่อนดีหาเพื่อนดีหาเพื่อนตรงกลางหาเพื่อนตรงกลาง
มาใครจะถอยแล้วกูมาจุบให้กูมาจุบให้เลี้ยงหน่อย
เจนเจน
ใจเย็นใจ
ไม่ได้โถมไม่ได้ตายเดี๋ยวไม่ได้โถมไม่ได้ตายปืนมาทางซ้าย
หมดเลย
กลับมาโซนกันกลับมาโซนกัน
โอ้ยเยอะเกินจานไปแล้วไปดีกว่า
ขวามองอย่าบ้านอะไรอยู่ขวา
เยอะ
ขวาขวาขวาพี่ขวาพี่ขวาขวาขวาเฮ้ยเราตื่นบอลเราตื่น
เยอะเกินเยอะเกิน
นอนกดไว้เลยกดไว้
มาดิมาดิมาดิ ไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้เกียวดีแข็งเสี่ยวไอ้ควายเอามาดูดิ
เอ้ยเบียมยาเบียมยา ได้โอ้โดนเบียม
ไม่หนึ่งตายไม่หนึ่งตายพี่โจ
ศพมาศพมาศพมา
โอ้โห
จะมาสับไปพี่โจพี่ทำศพไว้หนึ่งไปพี่โจ
โอ้โหจาน
ศพถือศพถือศพเปลี่ยนปืนหน่อยถือศพเปลี่ยนปืนหน่อย
เราโดนยิงลมเยอะเกินว่ะ
ซ้ำหน่อยซ้ำหน่อยซ้ำหน่อย
โอ้ยมันเยอะชิบหายเลยพี่โจ๊กพี่โจ๊ก
ปิดวอลเราแข็งไอ้เหี้ย
เอาศพไป
ไอ้เบียมยาไอ้เบียมยาไอ้เบียมยา
ตายตายตาย
เบียมยา
ไม่ตายไม่ตาย
โอ้โห
ทำอะไรพี่
มีแต่พวกกูเนี่ย
ซ้ำเลยน้องซ้ำเลย
มันยิงฟรีรถหน่อยขึ้นรถหน่อยมันน้ำมันรีได้ขึ้นรถหน่อย
ไม่เอาเกิดไม่เอาเกิดไม่เอาเกิด
ยิงหน่อยพี่ยิงหน่อยยิงหน่อยวะ
เฮ้ยยิงเบ่งชุบเพื่อน
ลีหน่อยลีหน่อยลีหน่อย
ตีกันหน่อยตีกันหน่อยดิตีกันหน่อยดิ
เล่นบ้านเขาเล่นฝั่งเล่นฝั่งเสาแดงเล่นฝั่งเสาแดง
เฮ้ยอย่าตีกูดิ
ชุบอยู่นะ ชุบอยู่ชุบชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่แคนเลยแคนเลยแคนเลย
ปั่นเลยพี่นาโดปั่นเลยพี่นาโดปั่นเลย พี่นาโดปั่นเลย ไอ้ไว้
ถือหน่อยถือพี่โจ๊กหน่อย ฮัลโหลฮัลโหลหอคอยเยอะมาก
ไม่ตาย
ต้องถือ
ไม่ตายตายไม่ตายไม่ตายตายไม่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 ตายแหว
ใครมีนาโนใครมีนาโน
โอ้ยเยอะจังวะ
พี่นายดู
จะปาดหน้าไปไอ้เหี้ยกล้วยไอ้ควาย
ไอ้บานไอ้บานไอ้บานไอ้กล้วยไอ้กล้วยไอ้กล้วยไอ้บานไอ้กล้วยไอ้บานไอ้กล้วย
โอ้ยเอา
หัวเขียว
อย่าหูได้พี่อย่าหูได้พี่
ล่วงล่วง
เพื่อนตายเยอะมากเพื่อนตายเยอะมาก
ไอ้กล้วย ทำไรไอ้ ตายอ่ะไม่เป็นไรเบรกเบรกเบรกชุบไม่เป็นไร ไอ้สัตว์
โดนเทโดนเทไม่เป็นไรเข้าใจได้โดน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูชุบใครไม่รู้วะกูชุบใครไม่รู้วะ เฮ้ยเฮ้ยเบรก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  เบรกมุมมุมมาเบรก ไม่ไรเบรกเบรกกูถือปืนให้เบรกมากูถือปืนให้เบรก
เฮ้ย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 พี่เก่งพี่เก่ง
มันเยอะมันเยอะช่วยกันดิจ้ามันเยอะกันเลย
ไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามึงตีกู อะไร อะไรไอ้ฟ้าทำไรทำไร
เออ
ไปไหนไปไหนยิงไปไหนยิงไปไหน
ไหวเนี่ยไหวเนี่ยไหวไหวไหว
เฮ้ยรีบไปเรื่อยเรื่อย
อาจารย์เหรอ
ยิงให้ขัดให้หน่อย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 เออเออเออ
เฮ้ย
ทำอะไรกล้วย
พี่เก่งพี่เก่งพี่เก่ง
เออเออ
คนนี้ผมเองคนนี้ผมเอง
สวยครับพี่บ้าสวยครับพี่สวยครับพี่
มาดิดิเก่งมาดิดิเก่ง
อย่าอย่าอย่า
มาดิดิเก่ง
อาจารย์เหรอ อาจารย์
เฮ้ยขัดให้หน่อยขัดให้หน่อยขัดให้หน่อยเออ
เฮ้ยพี่เก่ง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 
พี่ขิงเหี้ยกูล้มอยู่
ไอ้ตรงแดงกันเรื่อยๆเยอะ
เฮ้ยไอ้เบรกเบรกเบรกมันตายเบรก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 
เพื่อนตายน้อง
สวย
มาโซนฝั่งตรงแดงตรงแดงโซนตรงแดง
กูอะไรกูคมกูแม่นกูแม่นกูยิงปืน
อาจารย์เหรอ อาจารย์เหรอ
ไม่ได้แยกไม่ได้แยก
โอ้ เว้ย กูตายหาแล้วนี่
อาจารย์ตัวกูฆ่าอาจารย์ตัวกูฆ่าลูกศิษย์ลูกศิษย์ลูกศิษย์เฮ้ยถือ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 
ตรงนี้มันเยอะอะ พี่นาย
อะไรมึงทำอะไรนาย
ไอ้ไอ้เบ๊บเบ๊บเบ๊บเคดีมาเต็มหลังเลยเบ๊บเบ๊บ
เพื่อนหนูจะโดนยิงนะเพื่อน
อะไรเบบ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 ทำไมเบบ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 ทำไมเบบพี่กดให้เบบเบบ
หนูมองไม่เห็นนะ
พี่นาย
อะไรนายมึงอะไร
แกมาเชียร์ทำไม
กูคมกูคมกูยิงปืนชีจริงมา
โดนแม่งปิด
กูยิงปืนชีจริงมากูคม
โอ้ยโดนว่ะแม่งถือศพถือศพดึงโซนกันโหดจัง
เฮ้ย ดึงศพมาดิดึงศพมาเอ้ยโอชิตายไอไอโอชิตายไอโอชิตายฮัลโหลชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
โดนใครไม่โดนกูโดนพี่ขิงอุ้ม
ตรงกลางพี่ตัวนึงตรงกลางตัวนึงตรงกลางตัวนึง
เฮ้ยปืนปืนมันยังอยู่ฝั่งธนาคารนะ เฮ้ยกูหารถกูหารถกูไม่เจอ
ยังไม่จบอีกเหรอ
มีใครเห็นลำโพงขี้เพียบปะมีใครเห็นลำโพงขี้เพียบปะ
เปิดไมค์ก่อน มันอุ้มไม่ได้แล้วครับพี่ขิงมันตีหนึ่งจะขึ้นแล้วครับ
ผมได้ครับเขาต่อเวลาพิเศษครับต่อเวลาพิเศษ
เฮ้ยเฮ้ยจ้าจะเลือนเกิน มันอุ้มไม่ได้แล้วครับมันตีหนึ่งครึ่งแล้วครับ ตำรวจเข้าแล้วด้วย เฮ้ยมีมีมีคนปัก อี เอ็ม พี
อุ้มศพไปหน่อยอุ้มศพไปหน่อย
มีคนปัก อี เอ็ม พี
รีบรีบ
เฮ้ยอาแปดนี่ใครอ่ะ
เองผมเอง
ไอ้นมเอาศพนี้ไปเดี๋ยวกูห่อให้
กูไม่มีรถ
ไม่ห่อเลยอ่ะ
ไอ้นมรถมานมนมรถ
พี่มีถุงห่อ
ห่อเลย
ไปเรื่องแล้วผมไม่มี
ผมไม่เล่นมาละครับแม่งหาหากระสุนนี่กูนึกว่าสงครามโลกอะยิงมา
มันปัก อี พี นะ